ກາບສະບາຍดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบมาพ้อกับน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ chanel นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องการ์ตูนด้วยนะ จะไม่พลาดทุกคลิปของน้องการ์ตูนนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าน้องการ์ตูนพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยคนดูมากๆเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนคะเรามาเข้าประเด็นเลยนะคะว่าหนูได้ไปอ่านคอมเมนต์เนาะคือเยอะมากๆ ส่วนมากอะ่ะ คือเขาจะเม้นว่า เออ คนลาวชอบคนไทยเหรอ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนลาว เอ่อ รักประเทศไทยทำไมปล่อยให้ลาวมาละประเทศไทยอยู่ แล้วพูดหลายประโยคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาขึ้นด้วยนะคะ คือจะบอกอย่างนี้นะ บางคนก็เหมือนพิมพ์กับว่า เออ แกล้งพูดว่ารักประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า เออ เพราะว่ารักแล้วก็แบบว่ามาด่าประเทศไทยเหมือนเดิม คือจะบอกอย่างนี้นะ เพราะว่าเราก็ห้ามความคิดคนไม่ได้ คือเราก็เป็นคนลาวคนหนึ่งนะ เป็นประชาชนตัวเล็กคนหนึ่งนะ เราไปห้ามคนอื่นไม่ให้พูดถึงประเทศนู้นประเทศนี้ไม่ได้หรอกทุกคน เพราะว่า เพราะว่ายังไงความคิดคนเรามันต่างกันนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะ แต่สำหรับหนูที่พูดไปอ่ะ เกี่ยวที่ประเทศไทยเกี่ยวว่าไปท่องเที่ยวในประเทศไทยสวยงามที่ปลื้มใจประทับใจของประเทศไทยอ่ะ อันนี้คือพูดตรงๆนะ คือประทับใจจริง คือพูดออกไปจากพูดพูดออกจากใจจริงนะทุกคนค่ะ อยากจะให้มองเห็นตรงนี้ด้วยเนาะ คือหนูก็พูดอ่ะ หนูพูดออกจากใจจริงมากๆ คือชอบก็ชอบนะคะ คือวัฒนธรรมเขาดีก็พูดไปตามตรงนะคะ ทุกคนค่ะ เออ อยากจะให้เห็นใจตรงนี้ด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเหมารวมทุกคน อืม บางคนเขาก็อย่างว่าแหละ ความคิดมันไม่เหมือนกันอะ บางคนก็ก็บอกว่า อ่า ด่าประเทศไทยสารพัดเนาะ บางคนก็ที่ด่าออกมาเนาะ มันก็เยอะอะ เออ ก็เข้าใจคนไทยนะ บาง มันเยอะเกินจนทำให้เขาแบบว่า ทำไมอ่ะ คุณก็มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยหากินหาทำงาน เออ ส่งกลับบ้านให้พ่อให้แม่ มันไม่ดีอีกหรอ เขาคนไทยก็จะมองอีกมุมหนึ่งของเขาอ่ะ เออ ยังไม่ดีพอหรอ ทำไมมาละประเทศเราอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม อืม เป็นเราเราก็มองเขาอีกมุมหนึ่งนะ เขาอาจจะมองคนเราอีกมุมหนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนาะอยากให้เข้าใจตรงนี้เพราะว่ามันคิดคนเราไม่เหมือนกัน คนลาวก็รักประเทศไทยเยอะค่ะอันนี้ก็ยอมรับเนาะก็ ไม่อยากให้คนลาวมาออกด่าประเทศไทย อีกนะทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมาลาม่าอะไรเกี่ยวประเทศไทยเนาะเพราะว่ายังไงเราก็อยู่อาศัยแล้วก็หา อ่าทำงานหาเช้ากินค่ำเนาะ ก็ไม่อยากให้มีเรื่อง แบบว่ามากระทบกระเทือนจิตใจของประเทศไทยเนาะมันไม่ดีหรอกทุกคนอย่าง ออกมาด่าเนาะ คือ นี่ขนาดหลาคนลาวหลาด้วยกันนะหลาว่าเออไป คือล่าสุดอะว่า ทำไมไปทำงานอยู่ประเทศไทยอะเป็นขี้ข้าเขาเป็นแบบว่าเป็นเอ่อขี้ข้า เป็นทาสเขาอย่างง้นอย่างนี้อะ คือมาลงตัวเราแล้วเนาะคือเขาก็เหมารวมหมดแหละเพราะว่าเป็นประเทศลาวเนาะเขาหลาประเทศลาวด้วยกันว่าเออนี่นะไปทำงานอยู่ประเทศไทยอ่ะไม่รวยหรอก อืมคือจะประมาณนี้ไม่รวยหรอก ไปเป็นทาสแล้วก็ไปเป็นขี้ข้าเขา ทุกคนทำงาน ถ้าทำงานนะคะทุกคนค่ะ ถ้าทำงานที่ไหนไม่รวย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะก็พออยู่พอกินนะคะอืม ถึงทำงานไม่รวยแต่ทำงานให้เราพออยู่พอกินไม่อดตายก็ภูมิใจแล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เกิดมา กองเงินกองทองเนาะทุกคนเนาะอืมก็ไม่อยากให้พูดถึงแบบนี้เนาะก็มนุษย์ด้วยกันน่ะเออเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ควรให้เกียรติมนุษย์ด้วยกันเนาะอืม ก็นี่แหละขนาดเขาพูดออกมาด่าคนลาวด้วยกันนะยังจิต รู้สึกว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ คุณไม่สมควรเกิดมาเป็นมนุษย์เลยอ่ะเออเพราะว่าการพูดอะไรก็ต้องให้เกียรติต้องอะไรนะคือ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะทุกคนอยากจะบอกตรงนี้เลยว่า ก็คนไทยนี่แหละสอนหนูเนาะการพูดมารยาทพูด กะเออพูดจาไพไพเพราะเนาะเออก็แบบว่า พูดอะไรต้องคิด เวลาจะพูดอะไรให้คนหนึ่งฟังอ่ะ พูดออกไปเขาจะรู้สึกยังไงอันนี้เราเราพูดจากใจจริงนะคือเขาสอนมาดีมากๆก็เอาคำสอนของคนไทยมาปรับปรุงแล้วก็มา มาแนะนำใช้ใน ในชีวิตประจำวันเรานะคะทุกคนค่ะนี่ก่อนจะพูดอะไรให้คนอื่นเนาะ เราก็ต้องมอง เราก็ต้องคิดก่อนว่าเออพูดออกไปแล้วเขาจะสบายใจไหมหรือว่า พูดออกไปแล้วเขาจะเกลียดเราไหมเออเราต้องคิดก่อนเนาะทุกคนเนาะไม่ใช่ว่าเออจะเปรียบเทียบนะไม่ใช่ว่าคนนั้นเดินมาอ้วนจังเลย ไปกินอะไรมาอ้วนจังเลยเอออย่างนี้มันก็ไม่ถูกอะทุกคนแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะ เออ เป็น อ่า เพศเดียวกันไปทักกันอย่างงี้ กินอะไรมาเหรอ ทำไมอ้วนจังเลย แล้วเขาจะคิดยังไงอ่ะทุกคนเชื่อไหม อืม ก็การพูดการจานี่หนูถือว่าเป็นอีกสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ อืม ถ้า อ่า พูดการจา ถ้าเราไพเราะพูด อ่า พูดเพราะพูดอะไรอ่ะ เขาทุกคนเขาก็รักนะ เขาก็เอ็นดู เอ่อ ไป ไปไหนก็ไหว้ ไหว้ผู้ใหญ่ ไม่ต้องให้บอกก็ไหว้ก่อน เราเป็น เอ่อ อาวุโสเด็กกว่าเนาะ อืม อาวุโสเด็กกว่า เราก็ต้องไหว้ผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ ไม่ต้องให้บอกหรอก อืม คือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเนาะ แล้วอยากจะบอกว่า เอ่อ ที่หนูได้พูดไปเนาะ ก็ไม่ได้ถือว่าอ้างว่าเฮ้ย แกล้งว่ารักประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่อยากให้ทุกคนเมาส์รวม แต่ก็เข้าใจแหละ เออ คือคนลาวออกมาละ คนไทยเยอะ แต่ก็เข้าใจแหละ แต่ก็อยากให้เป็นไปได้ก็แบบว่าไม่ต้องเมาส์รวมเนาะ เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้อ่ะทุกคน บางคนเขาก็รักประเทศไทยจริงๆ รักด้วยใจจริงๆ เพราะบางคนอ่ะขึ้นมากรุงเทพตั้งแต่เล็กๆหนุนทุกคน ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบแปดก็มี มาอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ เขาก็ผูกพันในประเทศไทยอะแหละทุกคน เออ เขาอาจจะรักจริงๆนะคะทุกคนค่ะ อย่างหนูมาอยู่ตั้งแต่เด็กๆก็รู้สึกว่าผูกพัน ก็รู้สึกว่าอาหารการกินอยู่ก็ดีมากๆเลยทีเดียวเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยนะ จะได้มีค่าขนมนะทุกคนนะ และฝากเอ็นดูน้องการ์ตูนคนนี้ด้วยนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ สบายดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย